เป็นยังไงกันบ้าง ว้าว คุณผู้ชมดูสินี่ เนี่ยค่ะ รากฝอยเขาแบบเยอะมาก ขาวสะอาดมากเลยนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม โอ้โห เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะ น้ำยังสะอาดอยู่เลยค่ะเนี่ย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้นะคะ แม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมค่ะมาปลูกขึ้นช่ายนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องง้อดินเลยค่ะ ขึ้นช่ายนะคะ นอกจากว่าเราจะใช้ประกอบอาหารแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์นะคะ ทางยาด้วยเป็นสมุนไพรชั้นดีเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมทราบไหมว่าขึ้นช่ายเราเนี่ยสามารถ ใช้ลดคอเลสเตอรอลนะคะ ในเลือดแล้วก็ลดความดันโลหิต แล้วก็ใช้บำรุง ตับแล้วก็ไตได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ทราบถึงประโยชน์ขนาดนี้แล้ว รีบไปหามาปลูกเลยค่ะ ปลูกวิธีไหน เดี๋ยวเราไปปลูกพร้อมกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่แม่จิ๋มจะใช้ปลูกขึ้นช่ายวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะสำลีค่ะ คุณผู้ชมจะใช้เป็นแบบก้อนหรือว่าจะเป็นแบบแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็ได้นะคะ มีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะ ใช้ได้ทั้งนั้นเลย แล้วก็จะมีขวดพลาสติกค่ะ ขวดเล็กขวดใหญ่ก็ได้นะคะ ตามสะดวกค่ะ ก็จะมีมีดนะคะ แล้วก็มีน้ำสะอาดนะคะ ที่สำคัญขาดไม่ได้นั่นก็คือขึ้นช่ายค่ะ คุณผู้ชม ขึ้นช่ายอันนี้คือแม่จิ๋มไปซื้อมาแล้วมันกินไม่หมดเนาะเนี่ยเหลืองละ มันก็จะเน่าเปล่าๆนะคะ ก็แช่น้ำไว้เนี่ยใบเหลืองๆอย่างเงี้ยค่ะ คือสามารถนำมาปลูกได้ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ มีประโยชน์มากด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่จิ๋มจะพาปลูกแบบไม่ต้องใช้ดินค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่าอยู่ต่างประเทศเนาะหาดินยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะปลูกผักไว้ผักแพงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถปลูกในน้ำได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ นำน้ำใส่ขวดก่อน ขวดนี้ล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าต้องสะอาดจริงๆอะค่ะ ถ้าไม่สะอาดจะเกิดการเน่าได้นะคะ เติมน้ำให้ ถึงขอบเลยค่ะ ขอบตรงนี้จิ๋มจะปลูกสัก2ต้นเนาะ คุณผู้ชมถามว่าเราสามารถปลูกอะไรได้บ้างนะคะ นอกจากขึ้นช่ายเยอะค่ะ สะระแหน่ ต้นกะเพราต้นโหระพา ได้หมดนะคะ แมงลักอะไรพวกนี้ค่ะได้หมดเลย เราเตรียมน้ำเรียบร้อยทีนี้ก็เนี่ยค่ะ เวลาเราไปซื้อมาเขาจะชอบมีหน่ออย่างเงี้ยเนาะขึ้นมานี่จะตัดทิ้งนะคะ ปลูกได้เลยค่ะคุณผู้ชม ปลูกเร็วได้กินเร็วนะคะ นี่ใช้มีดตัด ประมาณนี้ ล้างที่เน่าๆเนี่ยค่ะออกนะคะ เนี่ยเอาหน่อที่เขางอกออกมาเนี่ยไว้ค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีหน่อเล็กๆเนี่ยค่ะเริ่มโผล่ออกมาแล้ว อย่างเงี้ยเราสามารถปลูกได้เลยคุณผู้ชมตัด อันนี้ออก นี่ ได้2ต้นแล้วค่ะ แต่ถามว่าถ้าไม่มีหน่อออกมาปลูกได้ไหมได้เช่นกันค่ะ แต่ว่าเขาก็จะช้าเนาะแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดนะคะ หลังจากที่แม่จิ๋มเลือกได้แล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม อย่างนี้หน่อเขาจะเริ่มโตแล้วอันนี้สามารถปลูกได้เลยเขาก็จะโตเร็วเนาะให้มีรากเนี่ยค่ะ นำไปล้างนะคะ เอาเศษหินเศษดินนะคะออกด้วย ถ้าเขาอยู่ในน้ำสะอาดเขาก็จะโตเร็วค่ะ ถ้าถามว่าไม่มีรากแก้วเกิดไหมคะแม่จิ๋มเกิดค่ะเขาจะมีรากฝอยอยู่นะคะเนี่ยมาทำพร้อมกันเลยค่ะสำลีค่ะจะเป็นก้อนหรือว่าเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ ก็คือให้ห่อแบบนี้ค่ะ ทำตามที่แม่จิ๋มทำให้ดูนี่แหละนะคะแล้วก็หย่อนลงไป คุณผู้ชมก็ทำให้มันตรงๆนิดนึงนะคะอันนี้คือแม่จิ๋มจะไม่ให้อากาศเขาเข้าไปนะคะเพื่อที่น้ำเขาจะไม่ได้ขุ่นเนาะ รากเขาก็จะออกเร็วค่ะ ไม่ให้อากาศเขาเข้าไปเยอะเท่าไหร่นะคะ ให้รากโดนน้ำด้วยนะจ๊ะ ไม่งั้นเขาจะ ไม่เจริญเติบโตเนาะ เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมไว้ในที่ร่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่แม่จิ๋มปลูกไว้แล้วนะคะอันนี้10 กว่าวันแล้วค่ะ จากตอนแรกน้ำเขาจะเต็มเลยนะคะคุณผู้ชมถึงนี่ ตอนนี้นะคะลดลงมาเยอะแล้ว นี่แม่จิ๋มยังไม่เปลี่ยนน้ำเลย10 กว่าวันแล้วนะคะเกือบ2 อาทิตย์แล้วนะเนี่ย เขาเริ่มโตแล้วค่ะเนี่ยใบเขางอกออกมาแล้วนี่ที่แม่จิ๋มตัดไป เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกขวดหนึ่ง นี่แม่จิ๋มเพิ่งจะเติมน้ำลงไปนะคะ ต้นเขาโตแล้วค่ะเนี่ย งามมาก นี่ก็ที่แม่จิ๋มตัดไป อันนี้จะตัดสั้นหน่อย อันนี้ก็จะตัดสูงหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ แม่จิ๋มก็จะให้ปุ๋ยได้แล้วนะคะ เพราะว่า10 กว่าวันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าอ๋อให้ดูก่อนอันนี้ที่เพิ่งปลูกไปนะคะนี่อันนี้อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะคะ รอสัก10 กว่าวันก่อนให้เขางอกขึ้นมาประมาณนี้ก่อนแล้วค่อยเริ่มใส่ปุ๋ยกันนะคะไหนเรามาดูกันซิว่าเขาเป็นยังไงกันบ้าง ว้าว คุณผู้ชมดูสินี่ เนี่ยค่ะ รากฝอยเขาแบบเยอะมาก ขาวสะอาดมากเลยนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมโอ้โหเนี่ยค่ะ นี่เห็นไหมคะน้ำยังสะอาดอยู่เลยค่ะเนี่ย น้ำยุบลงไปเยอะพอสมควร10 กว่าวัน เห็นไหมคะเขาสามารถเจริญเติบโตได้ในน้ำปลูกโดยที่ไม่ต้องใช้ดินนะคะเนี่ย รากเยอะมากว้าวเนี่ยค่ะ ในขวดน้ำเรานี่แหละนะคะ ไม่มีดินนะคะ ก็สามารถปลูกได้นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ผักแพงมากนะคะ <laughs> มี FC แม่จิ๋มเข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันเนี่ยนะคะเป็นวิธีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่สามารถปลูกผักโดยที่ไม่ต้องใช้ดินนะคะ ไว้รับประทานเองค่ะเนี่ยค่ะ กิ่งที่เราตัดไปเนี่ยยังเขียวสดอยู่เลยเนาะเนี่ยไม่เน่าด้วยนะคะ เป็นวิธีง่ายๆ คุณผู้ชมก็ลองทำกันดูทีนี้มัน10 กว่าวันแล้วเนาะเรามาใส่ปุ๋ยบำรุงค่ะ ให้เขาเติบโตเร็วเนาะแม่จิ๋มจะใช้นี่เลยคุณผู้ชมมีฮอร์โมนไข่ไหมคะนี่ฮอร์โมนไข่ใช้ฮอร์โมนไข่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ปุ๋ยอะไรก็ได้ที่สามารถบำรุงต้นบำรุงใบนะคะ ที่แบบน้ำอะค่ะ ใส่ลงไปได้เลย อันนี้คือน้ำเขายุบลงไปแล้วเนาะเติมน้ำลงไปสักหน่อยนึงค่ะคุณผู้ชมจะเติมน้ำหรือว่าเปลี่ยนน้ำก็ได้นะคะ อันนี้แม่จิ๋มเปลี่ยนแล้ว ถ้าเขาไม่ขุ่นมากยังสะอาดอยู่แบบเนี้ยเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เติมน้ำลงไปแทนนะคะ ใส่ปุ๋ยประมาณอันนี้ขวดเล็กเนาะฮอร์โมนไข่นะคะ1 ฝาประมาณนี้ เป็นอาหารนะคะ ก็ให้สังเกตดูว่าฝาของคุณผู้ชมอ่ะมันสูงไหมถ้าสูงก็สักครึ่งฝาก็พอนะคะ อันนี้ฝาเขาจะเตี้ยๆแบนๆเนาะใส่1 ฝา หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ต้นอวบดีมากเลยค่ะอิ่มน้ำระวังรากเขาขาดใส่ลงไปง่ายค่ะทีนี้เขาก็จะโตเร็วแล้วค่ะ เพราะว่าเขาได้รับสารอาหารนะคะ นี่อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวดูต้นนี้ซิวเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม ต้นนี้กำลังแตกขึ้นมาอีกแล้วค่ะเนี่ย อีกกิ่งหนึ่งแล้ว อีกก้านหนึ่งแล้วค่ะเนี่ย ไม่มีรากแก้วเขาก็ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีรากฝอยหาอาหารได้อยู่นะคะ จิ๋มจะใช้สองต้นเพราะว่าต้นเขาเล็กเนาะ ห่อเหมือนเดิมค่ะ ถ้าน้ำขุ่นมากคุณผู้ชมก็เปลี่ยนน้ำได้เลยนะคะ อย่าปล่อยให้เน่านะ แต่ของแม่จิ๋มนี่ไม่เน่าเลย น้ำสะอาดมาก อันนี้ที่เราเพิ่งทำ เดี๋ยวแม่จิ๋มจะให้ดู อันนี้ก็คือจะมีที่ปลูกลงดินด้วยนะคะเนี่ย อันนี้แม่จิ๋มปลูกลงดินเนาะ เขาก็เจริญเติบโตได้งามนะคะ คือจะได้เร็วกว่าที่ปลูกในน้ำค่ะ เราจะปลูกในน้ำหรือว่าลงดินนะคะ คุณผู้ชมสะดวกวิธีไหนก็สามารถเลือกใช้วิธีนั้นได้เลยนะคะ ทราบถึงประโยชน์ขนาดนี้แล้วนะคะ รีบเลยนะคะ คุณผู้ชม มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ปลูกก็ง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกในดินหรือว่าในน้ำที่แม่จิ๋มแนะนำไปนะคะ สามารถปลูกได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ